คือรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นธุดงค์ธรรมชัยเหมือนกัน จากพระธรรมทายาทแสนรูปนี่แหละ
สา
เมื่อกี้นี้ธาตุแสบๆก็จะเห็นแสบๆแต่นี่ธาตุใสๆก็จะเห็น
อา
ใสๆ
อา
เออ อยากฟังไหม
อยากฟังครับ
เธอเห็นประโยชน์อันใด
จะได้มีข้อเปรียบเทียบ แซ่บกับใส
<laughs> อ่านี่นะ ถ้าธาตุแสบๆก็จะเห็นแสบๆถ้าธาตุใสๆก็จะเห็นใสๆ ฟังเลยไหม เออ
เลย
กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ กระผมพระกิติพันธ์คุณทโช พระรุ่นกองพลแสนรูประเบียงสองขอกราบรายงานตัวครับ
สา
กระผมมีความภาคภูมิใจและปีติใจมากครับ ที่ได้เป็นหนึ่งในพระแสนรูปรุ่นแรกของโลก
สา
และประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของการเดินธุดงค์ธรรมชัย แบบอจินไตยก็เป็นความประทับใจที่กระผมขอจดจำไปชั่วชีวิตเลยครับ แล้วพ่อครับกระผมได้เดินธุดงค์จากวัดพระธรรมกายไปยังจังหวัดปทุมธานี ที่วัดบางบุญสิงห์ บางบุญสิงห์ กระผมและเพื่อนๆรวมห้าสิบรูป ก็มีกิจวัตรคือการเดินบิณฑบาตทุกเช้า เหมือนเพื่อนสหธมิกที่อื่นๆ ท่านรองเจ้าวาดวัดนั้น วัดบางบุญสิงห์ ให้พวกเราแบ่งสายกันเพื่อบิณฑบาตโปรดญาติโยมได้ทั่วถึง สายที่กระผมได้ไปนะมีท่านรองเจ้าวาดเป็น ผู้นำครับ รวมแล้วก็มีกันทั้งหมดเพียงหกรูป คือน้อยกว่าสายอื่นๆ วันนั้นเป็นเช้าวันพระที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ นี่นะจ๊ะ ที่กระผมจดจำไม่มีวันลืมเลยครับ ก่อนเดินบิณฑบาต ท่านรองเจ้าวาด ท่านก็บอกกับพวกเรา พระธุดงค์ว่า คือท่านจะถ่ายทอดความรู้ค่อยๆสอน เพราะเห็นว่าบวชใหม่ ก็บอกกับพวกเราพระธุดงค์ว่า ถ้าเจออะไรเนี่ยอย่าทัก ให้เฉยเฉย
เฉยเฉย
เฉยเฉยให้ทำเฉยเฉย นิ่งนิ่งอ่า ตอนนั้นผมก็ไม่ทันได้คิดอะไรครับ ก็รับฟังท่านเฉยๆเหมือนกัน <laughs> แต่เช้าวันนั้นเมื่อกระผมได้ออกไปบิณฑบาต ระหว่างทางใกล้ๆกับต้นโพ เห็นผู้ประสานงานก็บอกว่า ก็มีระยะก็ไม่ไกลจากวัดเท่าไหร่ ถ้าเทียบระยะก็ จากแค่มหาธรรมกายเจดีย์ถึงมหารัตนวิหารคต ใกล้ๆกับต้นโพก็มีสิ่งที่สะดุดใจกระผมอย่างมาก เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาตั้งโต๊ะรอใส่บาตร ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง นี่เนาะ อยากฟังไหม
อยากฟังค่ะ
ก็ต้องอุบาสิกาแก้วทะลุแสนที่จ๊ะ
จ้า
อืม ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางประมาณตีห้านิดนิด ถือว่าเป็นเจ้าภาพผู้ใจบุญคนแรกในวันนั้นเลยครับ แถมเธอยังเตรียมอาหาร ตักบาตรไว้ทั้งหมดหกชุด เราก็จะรู้ว่าพระจะมาบิณฑบาตกันทั้งหมดหกรูป เออ ผมก็เหลือบสายตาสังเกตดูว่าผู้หญิงผู้ใจบุญคนนี้ หน้าตาเป็นอย่างไร พอมองไปที่ดวงตาของเธอ อยู่ๆผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีแบบไม่ทราบสาเหตุเลย ไม่ทราบสาเหตุเลยครับหลวงพ่อ คือ ดวงตาของเธอกลมโต นิ่งและก็ไม่กระพริบตาเลย ผิวพรรณของเธอก็ขาวผุดผ่อง ผมยาวสลวย แต่งกายด้วยชุดขาวสุภาพ ใส่เสื้อขาวแขนยาว เธอค่อยๆบรรจงใส่ข้าวสวยหนึ่งถุง ไข่เป็ดต้มหนึ่งฟอง และแกงอีกหนึ่งถุง ก็เป็นสามถุงนะจ๊ะ พอพระปิดฝาบาตร และเดินไปได้ประมาณสี่ห้าวา หนึ่งวากับสองเมตร ก็ประมาณ อ่าไม่เกินสิบเมตร เพื่อนสาธมิกของผมที่เดินเป็นรูปสุดท้าย รูปที่หก ก็หันมาสะกิดผมเบาๆและบอกว่า ดูสิ เราเดินมาแค่ไม่กี่ก้าว หายไปหมดแล้ว เออ ทั้งคนทั้งโต๊ะ ผมก็สะกิดต่อและพวกเราก็หันมามองดูเธอด้วยความประหลาดใจไปตามๆกัน เอ๊ะหายไปเร็วจัง พวกเราจึงพร้อมใจกันเปิดฝาบาตร และก็แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเอาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ที่มาตักบาตรเราเนี่ย คงไม่ใช่มนุษย์แน่นอน เพราะว่าจากข้าวสวยหนึ่งถุง ไข่ต้มหนึ่งฟอง กับแกงหนึ่งถุง ได้อันตรธาน เหลือเพียง ข้าวสารเพียงหนึ่งถุงเท่านั้น จากข้าวสุกนะใส่ข้าวสุก ตอนนี้มาเป็นข้าวสาร หนึ่งถุงเท่านั้น พวกเราทุกคนจึงตื่นเต้นกันมาก มีแต่ท่านรองเจ้าวาดเท่านั้นแหละครับที่ท่านนิ่งๆ แล้วก็บอกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอ้าว นี่นี่นี่นะ หลวงพ่อครับก่อนหน้านี้ผมเคยได้ฟังหลวงพ่อพูดเรื่องชาวลับแล พูดเรื่องเทวดา ก็ผมก็คิดนะครับว่ามันน่าจะมีจริง แต่กระผมไม่เคยคิดนะครับว่ากระผมจะมีโอกาสได้เจอด้วย ด้วยตัวเองเนี่ย จากรูปพรรณสันฐานที่เจอเนี่ย ผมและเพื่อนสหธรรมิกคาดกันว่าอาสันนิษฐานวิญญาณนะ เธอน่าจะเป็นเทพธิดา อยากมาเอาบุญกับพระแสนรูปอย่างพวกเราแน่ๆเลยครับ เพราะพวกเรามั่นใจว่า ระหว่างช่วงบวชเป็นพระกองพลแสนรูปนี้ พวกเราตั้งใจฝึกฝนตนเองกันอย่างเต็มที่ ส่วนตัวกระผมเองเนี่ย นี่ พอรู้ข่าวบวชแสนรูปจากพี่สาว ก็นั่งรถจากเชียงรายมาสมัครบวชแสนรูปที่วัดพระธรรมกายทันทีเลยครับ สาธุ เพราะว่าอยากมาบวชที่ต้นแหล่ง มันขลังนี่ครับ ผมก็มาเขียนเป็นสมัครวันที่สิบหกมกราคมสองห้าห้าสาม เป็นวันแรกที่ผมเข้าวัดพระธรรมกายครั้งแรก แล้วผมก็ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองทุกรูปแบบเพื่อให้เป็นพระแท้ อุทิศบุญบวชให้พ่อแม่และเป็นเนื้อนาบุญกับญาติโยมครับ หลวงพ่อครับผมยังเก็บข้าวสารที่ผมได้จาก ผู้หญิงคนนั้นไว้อยู่เลยครับ พอแกะถุงออกมาเนี่ย ข้าวสารนั้นเนี่ยก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายๆดอกมะลิ ผมนับได้ สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เม็ดครับเออ ไม่รู้ว่าเธอจำนวนอายุของเธอหรือเปล่าอ้าว ผมกะว่าจะเก็บข้าวสารนี้ไว้เป็นที่ระลึก แหมดีลูกเก็บไว้เถอะ ว่าครั้งหนึ่งสมัยที่เราบวชรุ่นแสนลูก เทพธิดาก็ยังมาเอาบุญกับเราเลยครับ คือก็ไม่ทราบจะเรียกอะไรก็เรียกงี้ไปก่อน กระผมตั้งใจว่าแม้จะเหลือเวลาอีกไม่นานของการบวชอยู่ในเพศสมณะ แต่ก็จะทำทุกอนุวินาทีที่เหลืออยู่ให้เกิดบุญสูงสุดครับ
สา
ทุโอ จบโครงการไปแล้วกระผมก็จะไปติดจานดาวธรรมให้ที่บ้าน รักษาศีลห้าให้ได้ตลอดชีวิต
สา
สาธุและจะทำให้ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวธรรมกาย ที่จะคอยเป็นกำลังเป็นแขนเป็นขา ช่วยเหลืองานพระศาสนาอย่างเต็มที่ครับ
สา
โอสาธุ โอ้สุดท้ายนี้กระผมก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับที่ทำให้กระผม ได้มีการได้ศึกษาธรรมะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม และก็มีเป้าหมายชีวิตว่าเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับ
สา
นี่ครับสการด้วยความเคารพอย่างสูง ลูกพระกิติพันธ์คุณทโชนี่นะ โอ้นี่ นี่จ้า พระกิติพันธ์คุณทโชนี่ อืม
สา
สาธุจ้า ไปตามธาตุนะ
ครับ
ข้าวสารในถุงที่เหลืออยู่ในบาตรเม็ดสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนี่จ้าเนี่ย อืม โอ
ว้าว้
นี่ ก็เก็บไว้เป็นเครื่องระลึกนึกถึงว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ลูกผู้ชายได้บวชในโครงการแสนรูป แรกของโลกเลยนะ เออกองบุญแสนรูปนี่นะ แต่ก็มีคนมาขอไปอยู่เรื่อยๆแหละ เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกให้ลูกหลานไว้ดูนะลูกนะ แล้วเธอคือใคร
อ่าใครครับ
ใครฮูฮู
ใครครับผม
ก็เดินสิฮู
อยากรู้
เออ ฮู ฮู หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรานะจ๊ะ
สาธุ
อย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ
ไม่ครับไม่ถือสาครับ
อืม ก็เล่าฟังสนุกสนุก เธอคือ ใคร
ใคร
เออ เธอคือ แต่เธอไม่ได้เป็นอุบาสิกาแก้วน้อย
ครับ
<laughs>
ใคร
แต่คือรุกขเทวาจ้ะ
อ๋อ
อืม ที่มีกุศลศรัทธา อยากได้บุญ ซึ่งเธอก็ทำเป็นปกติของเธออยู่แล้ว
เออ
เป็นช่วงๆแต่ว่าช่วงนี้เธอจะ alert มากเลย
สาธุ
เราเห็นพระธุดงค์ นี่พระธรรมทายาท มีข้อวัดปฏิบัติที่ดีเหลือเกิน เพราะว่าเราอยู่ในสายตาของ ตัวเรามนุษย์ และก็เทวารวมทั้ง เฟเลส คำว่า อยู่ในสายตาผีสางเทวดานี่จริง จริงอันนี้เห็นไหมจ๊ะ เธอจึงมาใส่บาตร แล้วก็ที่ของเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ไข่ต้มกับแกงหายไปเธอต้องการให้ ประหลาดใจและจดจำ
นะ
เป็นเครื่องระลึก อ่า ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายได้มาบวชคราวนี้
สาธุ
แล้วก็ได้ออกเดินธุดงค์ แล้วก็จะได้เป็นเครื่องยืนยันว่า ตายแล้วไม่สูญ เออ นี่นะ ยังมีชีวิตที่หลังจากตายแล้ว อืมอีกเยอะแยะ ที่ต้องศึกษาเรียนรู้นะ แต่หลวงพ่อรองเจ้าว่าท่านคุ้นนั่นแหละ แม้คุ้นท่านก็ยังไม่พูดเลย
ครับ
ทักเฉยๆท่านเฉยๆสมัยก่อนในการบิณฑบาตพระธุดงค์บางรูปท่านไปยืนที่ต้นไม้นะ ยืนนิ่งๆ เปิดฝาบาตรแล้วก็ปิดแล้วก็กลับมาแค่นั้นแหละ
เออ
ข้างในก็จะมีข้าวเหลืองเหลืองเหลืองอ่อนๆไม่มากแต่อิ่ม
โอ้ นะ
เออ อิ่ม อร่อยย่อยง่ายถ่ายสะดวกเลยเดียว
เออ
นี่นะแข็งแรง เป็นกำลังในการบำเพ็ญสมณธรรม บางองค์เพิ่งฝึกธุดงค์ใหม่ๆ เดินไประหว่างทางก็ไปเจอทำนองคล้ายๆอย่างเงี้ย ที่กายละเอียดเขามาใส่ บาตร พอทักปั๊บ เธอหัวเราะเสียงดังแล้วก็แวบไปต่อหน้าตาเลย อืมหนักเข้าไปอีกนั่น แล้วอาหารที่ใส่บาตรเลยหายไปเลย
อ่า
เขาถึงห้ามทัก
อ๋อ
เพื่อที่ว่าให้เขาให้ตรึกธรรมะ ไม่ใช่ให้ไปชวนคุย อืม ให้ให้บำเพ็ญสมณธรรมไป คือแบ่งหน้าที่กันทำ โยมก็จะทำส่วนของโยม พระก็ต้องทำส่วนของพระ นี่พระต้องบำเพ็ญสมณธรรม โยมก็เป็นฝ่ายกองเสบียง อย่างนี้ไงครับแบ่งหน้าที่กันทำต้องทำให้ถูกหลักวิชา นี่นะ ถ้าเจอยักษ์ที่ถือศีลเนี่ย
นะ
ใส่บาตรอ๋อ จะหนุกกว่านี้อีกเยอะเลยเออ แต่ไม่บอกหรอกนะเออนี่นะ คือถ้ายักษ์ที่ถือศีลไม่ถือศีลไม่ได้เดี๋ยวเรื่องเยอะ เนาะ ตอนแรก